สวัสดีครับ อยู่ร้านโคราชประดับยนต์นะครับวันนี้จะมารีวิว ชุดแต่ง Raptor นะครับ เป็นชุดแปลงหน้าทั้งชุดเลยนะครับ อันนี้จะเป็น Ranger Wildtrak นะครับ อันนี้ก็แปลงหน้าเป็นหน้า Raptor นะครับ อันนี้ตรงรุ่นเลยนะครับ อันนี้เจาะเซ็นเซอร์เนียนๆเลยครับ ตัวนี้ก็จะมีไฟ3จุดนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นกระจัง FORD นะครับ เป็นของ Raptor เลยนะครับ ส่วนล้อก็จะเป็นล้อขอบ 20 นะครับ เป็นแม็กโออิซิสครับ เป็นยางโตโยครับ 275 55 20 นะครับ นี่เป็นยาง RT ครับ ลายมันก็จะใหญ่กว่านะครับ ใหญ่กว่า AT ครับ ก็เดี๋ยวดูทรงรอบคันกันนะครับ นี่ครับทรงก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสไตล์เรียบๆนะครับ สวยดุดันนะครับ เหมือน Raptor ครับ ครับสนใจติดต่อชุดแต่ง ติดตามที่เพจโคราชประดับยนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ